คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็คงจะสังเกตนะคะว่าช่วงหลังมีป้ายกำหนดราคาซึ่งเป็นไปตามการจัดระเบียบของคสช.ว่าการให้บริการแต่ละเส้นทางจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานราคาที่กำหนดแต่ก็มีข้อร้องเรียนผ่านโลกสื่อสังคมออนไลน์นะคะว่าวินมอเตอร์ไซค์บางแห่งไม่ได้คิดราคาตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ คุณอุรชัยสอนแก้วไปสังเกตการณ์ที่วินมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งนะคะย่านประชาสงเคราะห์และได้คุยกับผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างระบุว่าบางครั้งก็ต้องคิดราคาเกินกว่าที่กำหนดไว้เพราะว่าผู้โดยสารมีน้ำหนักเกินและสัมภาระมากค่ะ
ป้ายแสดงราคาค่าโดยสารตามระเบียบคสช.ถูกติดไว้ในตำแหน่งที่ผู้ใช้บริการสังเกตได้ชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบป้ายราคาของคสช.กับป้ายราคาเดิมของวินจักรยานยนต์แห่งนี้ พบว่าค่าโดยสารไม่แตกต่างกันมากนัก แต่เมื่อวันอาทิตย์มีผู้เผยแพร่ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ว่าวินจักรยานยนต์รับจ้างจุดนี้ไม่แสดงป้ายราคาของคสช.แต่ใช้ป้ายราคาเดิมที่ระบุเงื่อนไขพิเศษบนป้ายและไม่กำหนดราคา
แต่ถ้าเกิดว่ามีคนตัวอ้วนตัวใหญ่ตัวหนักมานั่ง มันก็เสี่ยงโช้คแตกยางแตก รั่วอย่างนี้เราก็ต้องขอคิดราคาเพิ่ม เพราะว่าเราต้อง ซ่อมรถ save รถเราดูแลรถเรา
วินจักรยานยนต์แห่งนี้ยอมรับว่าขณะนี้ยังเรียกเก็บค่าเดินทางบางประเภทในราคาพิเศษ แม้เงื่อนไขนี้จะไม่ถูกระบุไว้บนป้ายราคาของคสช.
ผู้โดยสารแล้วให้ขับมาที่วิน ไม่ต้องรับข้างทาง
แต่คสช.ยืนยันกับที่นี่ Thai PBS ว่าบังคับให้เก็บค่าโดยสารไม่เกิน 25 บาทในระยะทาง 2 กิโลเมตรแรก และหากระยะทางเกิน 2 กิโลเมตรให้เพิ่มค่าโดยสารได้กิโลเมตรละ 5 บาท แต่ยืนยันว่าการกำหนดค่าโดยสารใช้วิธีกำหนดจากระยะทางไม่เกี่ยวกับน้ำหนักที่บรรทุก วินจักรยานยนต์รับจ้างหน้าสถานีรถไฟใต้ดินห้วยขวางยอมรับว่าได้รับผลกระทบในเงื่อนไขกำหนดราคาของบางเส้นทางเพราะวินนี้อยู่ติดถนนรัชดาภิเษกที่การจราจรหนาแน่น และยืนยันว่าวินของเขาไม่ได้ปรับค่าโดยสารมากว่า 10 ปีแล้ว
ก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนครับ อย่างวินผมปุ๊บ ผมก็ต้องเพิ่มหนึ่งคือจุดลูกค้ามานั่งรถแล้วมันยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางแต่แวะไปซื้อของแวะเซเว่นแวะซื้อกับข้าว ทำให้วินเนี่ยเสียเวลาพอเสียเวลาแล้วต้องคิดเพิ่ม บางทีก็จุดละ5 บาท บางทีรอนานก็จะคิดไป10 บาท ต่อการบริการนะครับ คือถ้าเราจะคิดราคาปกติเลย แน่นอนคือเราขาดทุนแน่คือเวลาเราเสียไปเปล่าครับ
มีข้อสังเกตว่าการเก็บค่าโดยสารนอกเหนือจากที่ระบุไว้อาจสะท้อนว่าราคาที่ถูกบังคับใช้ไม่สอดคล้องกับต้นทุนในปัจจุบันหรือไม่ และเป็นไปได้หรือไม่ว่าอาจมีมาตรการควบคุมเชิงรุกที่คสช.ต้องตรวจสอบวินจักรยานยนต์รับจ้างใหม่อีกครั้ง อุรชัยสอนแก้ว Thai PBS รายงาน
อีกหนึ่งรถโดยสารสาธารณะก็คือรถเมล์ของขสมก.นะคะที่มีเสียงร้องเรียนจากผู้ใช้บริการว่าอยากจะให้มีรถเมล์ที่ให้บริการได้ครอบคลุมโดยเฉพาะในอีก3ปี8ปีข้างหน้าประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะเครือข่ายผู้ใช้บริการรถเมล์สาธารณะก็ระบุว่าขสมก.มีแผนที่จะซื้อรถเมล์เพิ่ม 3,000 คันส่วนหนึ่งก็อยากที่จะให้จัดซื้อรถเมล์ที่มีบันไดทางขึ้นลาดต่ำลงด้วยนะคะหรือที่เรียกกันว่ารถเมล์ชานต่ำเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้คนทุกกลุ่มเข้าถึงใช้บริการกันได้อย่างทั่วถึงค่ะติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
หญิงวัยชราอายุกว่า 70 ปีคนนี้ใช้รถเมล์เป็นประจำ เธอบอกว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีอาการปวดหลัง ข้อเข่าเสื่อม ทำให้ขึ้นลงรถช้ากว่าคนกลุ่มอื่น แต่หากทำให้ขึ้นลงรถเมล์ได้สะดวก คุณภาพชีวิตวัยชราและความปลอดภัยจะมีมากขึ้น
ก้าวมันก็สูงหน่อย มันก็อันตรายคนแก่แล้วก็คนกระโปรงสั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลำบากมากค่ะ เพราะว่าบันไดก็สูงไงคะแล้วก็ มีตั้ง3ขั้นบันได แล้วบางครั้งโชเฟอร์ก็รีบออก แล้วผู้สูงอายุส่วนมากก็จะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องข้อเข่า เดินก็ช้า ประสาทสัมผัสก็ช้า ไม่ค่อยจะทันหรอกค่ะ บางทีก็แทบจะตกรถนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้ามีรถเมล์แบบว่า ถ้า บันไดที่ต่ำก้าวขึ้นง่ายๆ มันก็ดีสิคะ ดีทั้งกับสุขภาพจิตและสุขภาพกายค่ะ คือไม่เครียดและร่างกายก็ไม่เกิดผลกระทบเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ประชากรไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ปัจจุบันมีผู้สูงอายุ 60 ปีกว่า 9 ล้านคน คิดเป็นร้อยละ 14 ของประชากร และแนวโน้มอีก 8 ปีข้างหน้าจำนวนผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 500,000 คน หรือร้อยละ 20 ของประชากร กลุ่มคนเหล่านี้จำนวนไม่น้อย ต้องพึ่งบริการรถเมล์แบบเดิมของขสมก.
นะฮะรถเมล์ส่วนใหญ่เป็นรถเมล์พื้นสูงหมดเลยนะฮะ เพราะว่าเราใช้รถบรรทุกเนี่ยมาดัดแปลงเป็นรถเมล์แล้วแต่ก่อนเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องสภาพถนนที่มัน มีคอสะพานมีอะไรต่างๆมีหลุมมีบ่อนะฮะแล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอยู่บ่อยๆเนี่ยเขาก็เลยลดพื้นสูงนะฮะแต่จากปัจจุบันเนี่ยสภาพถนนส่วนใหญ่เกือบทั้งกทมและปริมณฑลเนี่ยเราสามารถที่จะใช้รถเมล์ชานต่ำได้แล้ว
การจัดซื้อรถเมล์ใหม่ของขสมก. 3,500 คัน ในปีงบประมาณ 2558 ทำให้เครือข่ายที่เรียกตัวเองว่ารถเมล์เพื่อประชาชนทุกคนขึ้นได้ทุกคันขับเคลื่อนให้การจัดซื้อครั้งนี้เป็นรถเมล์แบบชานต่ำทั้งหมดหรือรถเมล์ที่มีบันไดทางขึ้นลงเหมาะสมสำหรับคนสูงอายุเพื่อให้คนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงได้
ตัวเครื่องมันนะคะถูกย้ายไปไว้ข้างหลัง แล้วทำให้พื้นที่ที่เหลือเนี่ยไม่ต้องยกสูง แล้วชานต่ำเนี่ยมันจะใช้ระบบปั๊มลมหรือ pneumatic ตัวนี้นะคะจะเอาไปเทียบกับข้างๆฟุตบาทเมื่อเวลามาถึง คล้ายๆ ถ้าเรานึกไม่ออกลองนึกถึงเวลาที่ รถไฟฟ้าเนี่ยค่ะจอดเทียบชานชาลาอย่างนั้นนะมันควรจะต้องเสมอกันแบบนั้นเพราะฉะนั้นรถเมล์ชานต่ำที่ว่าก็คือว่าไอ้ตัวทางเข้าของรถเนี่ยมันเสมอกับฟุตบาทได้ แล้วก็บางรุ่นเนี่ยมันก็จะมีแบบที่มีทางลาดพับเก็บนะคะเวลาไม่ใช้เนี่ยมันก็พับแบนราบอยู่กับตรงทางเข้า แต่พอจะใช้เนี่ยคนขับรถอ่ะก็จะเอาทางลาดพับกลับออกมาพาดเอาไว้ตรงรอยต่อระหว่างฟุตบาทกับรถเมล์อันนี้ค่ะก็เป็นประโยชน์ ถามว่าถ้าในแง่ของประสิทธิภาพมันดีมากๆสำหรับทุกคนนะคะ
จังหวะการก้าวขึ้นรถเมล์ของผู้สูงอายุคนนี้เห็นด้วยภาพว่าการก้าวขึ้นรถทำได้ไม่สะดวกมากนักเป็นรถเมล์ในแบบเดิม รถเมล์แบบชานต่ำจึงเป็นอีกข้อเสนอที่ตอบสนองข้อเรียกร้องของคนหลายกลุ่มทั้งคนพิการผู้สูงอายุเด็กและสตรีตั้งครรภ์ ไม่เพียงแต่การใช้ประโยชน์เพื่อความสะดวกเท่านั้น อาจรวมถึงความปลอดภัยในการเดินทางที่จะมีมากขึ้น วิภาปิ่นแก้ว Thai PBS รายงาน